ห้องน้ำที่หรูที่สุดในโลกเลย เดี๋ยวสิไปลองเข้าเบิ่งว่าเป็นแนวใดเนาะ ที่โยนเหรียญโยนเหรียญเด้อ
ระฆัง
ละครั้ง <laughs> เดี๋ยวค่อยสิตีเด้อ
ครับ
หนึ่งสองบาทเดียวติเย้สวัสดีทุกคนเด้อยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA Girl Channel เด้อตอนนี้คือมีโตพาทุกคนมาเที่ยววัดร่องขุ่นอีกแล้วน่าจะเป็นครั้งที่สามที่มีโตมานี่เนาะแต่ว่ามาฮอดเซี่ยงไฮ้ทันทีเราก็ต้องบ่พลาดที่จะมาวัดร่องขุ่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็คือคนหลายแฮงๆโอ้ยแล้วก็แดดแฮงเจ็บตาเลยทุกคนนี่คนจะหลายเลยส่วนหลายก็จะเป็นฝรั่งเนาะนี่คนเยอะมากข้างในนู่นเขาซื้อเสื้อผ้าเยอะมากข้างในนี่นี่เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปทางในดีกว่าเนาะเราอาจจะได้ไปซื้อปี้เนาะย่างไปนี่ไปซื้อปี้อยู่บอนหันแล้วก็เลยแล้วก็ค่อยเที่ยวแบบนี้นะคนมาหลายส่วนหลายจะเป็นฝรั่งนะทุกคนฝรั่งแล้วก็กับคนจีนเนาะคนจีนเยอะมากฝรั่งเยอะมากส่วนหลายเกือบจะบ่เห็นคนไทยเลยนี่มาเบิ่งคนสวยงามแต่ว่าเมื่อโตนะมาครั้งที่สามแล้วเนาะมาครั้งที่หนึ่งคือตื่นเต้นแฮงๆมาครั้งที่สองก็ตื่นเต้นครั้งที่สามก็ตื่นเต้นคือเก่าเพราะว่ามันสวยงามแฮงทุกคนเบิ่งคนนี่หลายแฮงๆเลยนี่คนเยอะมากค่ะคนเยอะมากอ้อมแอมก็จะเป็นร้าน coffee ร้านอาหารหรือว่าร้านเสื้อผ้าเนาะนี่หลายเลยร้าน coffee เสื้อผ้าเยอะแยะนู่นนี่นั่นนะคะก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปค่ะนี่จะเป็นฝรั่งฝรั่ง Hello Hello <laughs> Hello Hello beautiful <laughs> โอ้ฝรั่งเยอะมากค่ะทุกคนนี่อือหือเดี๋ยวฉันก็จะเข้าไปก่อนนะคะไม่มีคนถ่ายรูปให้แล้วก็ไม่มีคนจับกล้องให้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวก็คนเดียวนะคะเดินวนออกมาแล้วก็จะมาซื้อน้ำแล้วก็จะจบคลิป <laughs> นะคะคนเยอะมากวันนี้ก็แพลนวันนี้ก็จะไปเที่ยวสามวัดให้ครบสามวัดค่ะก็คือวัดร่องขุ่นแล้วก็วัดเอ่อเออนั่นแหละค่อยรอดูแล้วกันคนเยอะเช่นเก่าทุกคนหลังจากที่เราซื้อปี้แล้วก็เราก็จึงจะได้เข้ามาทางในนี่เนาะคนมาเที่ยวเยอะมากค่ะนี่ส่วนหลายก็จะเป็นฝรั่งมาเป็นทัวร์มาเป็นบุคคลก็หลายเติบนะร้อนมากเลยค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนไทยโฮปของเขาเจ้าเนาะ เยอะมาก และฉันก็ตัวคนเดียวนะคะทุกคน ตัวคนเดียว <laughs> ฮ้อน ให้เบิ่งความความคนมาเที่ยวหลายแบบหลายๆเลย ว้าวแต่เราสิย่างไปทางพุ่นเนาะ ย่างไป ส่วนหลายจะเป็นคนต่างประเทศนะทุกคนฝรั่งเอ้ย นี่ คนเยอะมากและฉันก็เป็นคนเดียว ที่เป็นคนลาวหรือเปล่าคะ ตัวเล็กมากเลยเมื่ออยู่กับเขา คนหลายแฮงๆเลย นี่เคยพามาหลายเทื่อแล้วเนาะแต่ว่ายังพามาอีก ความสวยงาม มือ อืม
เดินขึ้นมาได้เลยค่ะ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ Please keep walking. Don't take a photo block the way.
โอ้你好，
你好
你可爱，
我们笑一个，
你漂亮，你漂亮。哎，你好，
这是小哥吗？
你好，你是什么名字？
Sorry.
เด็กจีนน่ารักมากค่ะ ใส่ชุดไทยเนาะ โอ้ฮ้อน
มาด้วยกันนะครับ
ไม่ค่ะ เขาเป็นคนจีน
อ๋อ
<laughs> น่ารัก น่ารักมาก เขาเป็นคนจีนค่ะ โอ้ยฮ้อนพิลึก ร้อนมาก คนหลายแฮงๆเช่นเคยเนาะเราจะบ่เข้าไปในนี่แหละเราบ่เข้าไป เราจะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆคนเดียวค่ะ เที่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อืมฮ้อนพิลึก ฮ้อนแฮง มาผิดเวลาบ่ น่าจะมาตอนประมาณสักห้าโมงเนาะแต่บ่รู้ว่าเขาจะปิดหรือบ่ตอนนั้น โอ้ยฮ้อนพิลึก คนจีนหลายแฮง <laughs> โอ้ยบ่รู้สิเว้าหยังคนหลายพิลึก คนหลายพิลึกเราไปทางนี้กัน ว้าว สวยงามแฮง อืม ที่จริงเคยพามาหลายเทื่อแล้วเนาะ มาแล้วมาอีก นี่ ว้าว สวย สวยแฮงสวยงามแฮง อืม โอเคสิลงจากวัดตัวนี้ไปแล้วเนาะเราจะไปเบิ่งอีกทางนั้นมีหลาย ยังมีหลายอยู่ ยังมีหลายให้เราไป สวยงามแฮง มันเป็นอันนี้นะทุกคน ใครที่บ่เคยไป เอ้ยใครที่บ่เคยมาก็ลองมาเด้อ นี่เบิ่งบ่ งามแฮงๆเลย เป็นวัดสีขาว คนมาเที่ยวหลายหลาย ส่วนหลายจะเป็นฝรั่งเนาะ ว้าว มาเด้อสิออกจากบ่อนนี้ไป แล้วก็จะมีถ้ำจะมีน้ำตก จะมีอะไรทำไมให้เราไป แล้วก็จะมีวัดสีเหลืองเด้ทางข้างเนาะทางพู้น นี่
วันนี้อาจารย์มาป่ะครับ ไม่เห็นครับปกติอาจารย์ถ้ามาเขาจะอยู่ตรงไหนครับ อ๋อหน้าเลยเหรอ
ที่เราจะมาบ่อนน้ำตกเนาะทุกคน คนจะหลายเลย ส่วนหลายจะเป็นฝรั่ง ให้จำเป็นน้ำตก แต่มันบ่แม่นความจริงดอก มันบ่แม่นอัน อัน อันนี้จะเป็นของที่เขาจำ นี่โอ้เย็น เย็นเลย ว้าว นี่ แม่นหยังตัวแม่นหยัง กระต่าย ว้าว ของเล่น ของเล่นของจำลองต่างๆ แต่ว่ามันสดชื่นแฮงๆใดสดชื่นแท้ๆใดนี่ นี่ สดชื่น นี่ มันคือน้ำตกแท้ๆ <laughs> เสียดายบ่มีปลาอยู่ในนี้โอ้ยมีอยู่นะ มีอยู่บ่ อันนี้เขาจะเอิ้นว่าหยังภาษาไทย
อ๋อ
อะไรนะ
ระฆัง
ฮะ
ระฆัง
ระฆัง <laughs> เดี๋ยวค่อยสิตีเด้อ
ครับ
หนึ่งสองบาดเดียวดิ โอเค อันนี้จะเป็นน้ำตกที่แบบเขาจำลองไว้ จะจะบ่แม่นความจริง จะบ่แม่น จะไม่ใช่ของจริงบ่แม่นของจริงเนาะทุกคนน้ำตกที่เขาเฮ็ดขึ้นมา เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆ เข้าใจเด้อ เรื่อยๆ นี่ สดชื่น ที่นี่คือเชียงราย จังหวัดร่องขุน เอ้ย วัดร่องขุน จังหวัดเชียงราย มีน้ำตกให้ด้วย นี่คนเยอะมาก นี่คนเยอะแยะมากมาย โอ้สดชื่นแฮง สดชื่น สดชื่นที่สุดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นวัดสีเหลืองเนาะแต่ Meeto บ่เห็นเขาเจ้าไปนะแต่ว่าเทื่อแล้ว Meeto มาก็ได้ไปอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้คือบ่เห็นคนเข้า Meeto ก็เลยว่า Meeto ก็เลยว่าจะบ่เข้าไปเนาะอาจจะออกไปเลยเพราะว่าหิวน้ำแล้วก็มีแต่พามาซื่อๆมีแต่อยากมาเที่ยวแล้วมาซื่อๆที่จริง Meeto เคยพามาแล้วแล้วก็ Meeto มาอันนี้จะเป็นครั้งที่สามแล้วก็เลยว่าบ่ค่อยตื่นเต้นปานใดถามว่าตื่นเต้นบ่ก็บ่ปานใดแต่ว่างามบ่งามคือเก่างามแรงๆ <sighs> ร้อนอยู่ เดี๋ยวจะออกไปนอกแล้วไปซอกกินน้ำเนาะแล้วก็จะไปวัดอื่นต่อ วัดอื่นก็ Meeto ก็ไปแล้วนะก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าสิไปสิไปวัดใดแต่ก็อยากไปอีกเนาะอยากแบบมาเชียงรายก็ต้องไปวัดอ่าร่องขุ่นวัดห้วยปลาก้างแล้วก็วัดเสือเต้นแม่นบ่ก็จะประมาณนั้นแหละทุกคนคันบ่ไปหั้นก็บ่ฮู้สิพาไปไสนี่ <sighs> ไปซอกกินน้ำบ่อนนี้จะเป็นบ่อนที่ทำบุญโยนเหรียญเนาะเดี๋ยว Meeto ไปโยนเหรียญก่อนพามาเบิ่งคนมาหลายที่โยนเหรียญที่สิโยนเหรียญเด้อคนหลายว่าสิออกไปยังบ่ได้ออกไปเทื่อทุกคนนี่มาเบิ่งห้องน้ำที่หรูที่สุดในโลกเลยเดี๋ยวสิไปลองเข้าเบิ่งว่าเป็นแนวใดเนาะ <laughs> ยังบ่เคยเข้าเบิ่งนี่นี่ทุกคนนี่จะเป็นห้องน้ำที่สวยที่สุดในโลกค่ะทุกคนมาเข้าแล้วนะคะออกมาออกมาจากวัดแล้วเด้อทุกคนหิวน้ำ <coughs> หิวน้ำจะแย่ค่ะ <coughs> ออก <coughs> โอ๊ยออกมาแล้วเด้อคลิปนี้จะจบลงอยู่นี่ดีกว่านี่ฝากติดตามคลิปต่อไปว่ามันจะพาทุกคนไปเที่ยวอยู่ไสแด่คนหลายแฮงทุกคนงามแฮงๆคันถ้าคนอ่าที่จะเข้าชมก็ต้องได้เสียเงินหนึ่งร้อยบาทเนาะไผมาก็มาเด้อเชียงรายเนาะคลิปนี้จะขอลาละบ๊ายบายหิวน้ำ